สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำบุญวันวิสาขบูชากันค่ะ เราจะไปที่วัดเขาสุกิม ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองและเป็นวัดเก่าแก่ประจำจังหวัดจันทบุรีของเราค่ะ นู่นเลยค่ะ ที่เห็นไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ก็จะมีฝนตกปลอยๆด้วยค่ะ ตรงที่เราจะไปทำบุญก็จะเป็นนั่นนะคะ ที่เป็นอาคารสีเหลืองๆค่ะ ขวามือนะคะ ก่อนจะถึงวัดนะคะ แถวๆหน้าวัดก็จะมีทางมินิมาร์ทและก็ร้านอาหารนะคะ เขาขายพวกกับข้าวอาหารอะไรแบบเนี้ย จะเป็นความสะดวกสบายมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราทำอะไรไม่ทันใช่ไหมคะ ตื่นไม่ทันหรือทำกับข้าวไม่ทันเราก็สามารถมาได้แบบว่ามาตัวเปล่าได้เลยค่ะ แล้วก็มาแวะซื้อที่ก่อนจะถึงวัดนะคะ แถวแถวหน้าวัดอะค่ะ ตะกี้เราก็แวะไปซื้อของแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นวัดแล้วนะคะ ก่อนจะถึงเราก็จะมีนี่เลยค่ะ ร่วมทำบุญบริจาคอิฐสร้างเจดีย์นะคะ นี้ก็จะตามกำลังศรัทธาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปทำบุญนะคะ เขาจะนั่งลิฟต์ขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าแบบว่า ใครอยากเดินขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าลิฟต์เป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ดูทางขึ้นนะคะ ให้ดูบรรยากาศกันเลยค่ะ นี้ก็จะมีฝนตกปลอยๆด้วยนะคะ วัดเขาสุกิมก็จะเป็นวัดที่ เราครอบครัวเราอะค่ะ ชอบมาทำบุญตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่สมชายท่านยังอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูระฆังที่เราครอบครัวเราและ พี่น้องร่วมกันสร้างนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นระฆังลูกที่8นะคะ ทางขึ้นวัดเขาสุกิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นระฆังที่ เราครอบครัวเราและพี่น้องเราร่วมกันสร้างนะคะ เขาก็จะ มีระฆังนะคะตั้งแต่ขั้นบันไดขั้นแรกจนถึงนู่นเลยค่ะ ข้างบนสุดเลยนะคะ ให้ดูความสวยงามของวัดค่ะ เดี๋ยวเราไปรอขึ้นลิฟต์ก่อนนะคะ
ต้นไม้ออกดอกเนี่ย สวยนะ ออกได้ไง ออกกลางต้น เออ แปลไม่เคยเห็นไง เออผมไม่เคยเห็นเลยเป็นสาระ เออ คือก็สวยหนุ่มมีอีกหนุ่มรัก
ตอนนี้เรากำลังนั่งลิฟต์ขึ้นไปนะคะ
สวยสวยเคยเห็นครั้งแรก
ต้นไม้
มาบ่อยก่อนมาบ่อยแต่ไม่เคยสังเกตมันมีได้ไง แต่กลางต้น สายพันธุ์ในสวนกว้างอย่างนี้นะ มันมีพันธุ์ห่วง เล็ก สาระเป็นสาระ โยมเห็นหมดเป็น สิ่งมันเหนือลูก ก็คือของเลยหมด
นี่มีรถอย่างนี้แม้แต่ การจะมี
เรา
ยังลงกันน้อยอยู่ขึ้นไปงั้น
เนี่ยจะลืม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตึก60 ปีเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะ พอมาถึงก็จะมีที่วางรองเท้า เราก็จะ วางรองเท้าไว้แถวนี้นะคะ
มองกำแพง
แล้วก็เดินขึ้นไปค่ะ อันนี้จะเป็น ชั้นล่างนะคะ ถ้า ทำบุญก็จะอยู่ชั้น2ค่ะชั้นข้างบนขึ้นไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดู สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักอะค่ะ ที่พักของญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นที่จัดไว้ให้ญาติโยมที่หลังจากทำบุญเสร็จแล้วลงมา ทานอาหารกันนะคะ นี่ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์สำหรับพระภิกษุสามเณรคนชราและคนพิการที่เดินไม่ไหวนะคะ
เราก็จะมีการ ทำพิธี
นี่ค่ะ
สวดให้คำว่า
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเอา ของไปทำบุญก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ สำหรับวางอาหารนะคะ จะมีที่ใส่บาตรด้วยนะคะ นี้จะใส่บาตรตรงนี้ค่ะ ก่อนจะใส่บาตรเราก็จะมาอธิษฐานตรงนี้ก่อนนะคะ
ครบบัญชีเสร็จไหม
เดี๋ยวเราจะมาใส่บาตรกันก่อนนะคะ
ไป ทานผลไม้นะถวายสังฆทานพระ32 วัด พระที่นิมนต์มาจากหันเพนก็90 รูป ก็
คุณสิริชัยสังวานและครอบครัว
ตอนนี้เราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ไป กราบหลวงปู่สมชายกันก่อนนะคะ ค่ะ ดูความสวยงามนะคะ
สององค์นะก็จะเหลืออยู่องค์หนึ่ง นี้ว่าช่างเขากำลังปั้นอยู่เดี๋ยวเขาก็จะคำนวณ ราคามาว่าองค์สักประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าองค์ใหญ่นะหนักก็อยู่ ประมาณ4 เมตร เรามองเห็นข้างล่างว่ายอดเจดีย์เล็กๆนะ ขึ้นไปข้างบนใหญ่ ไอ้ยอดองค์เล็กสูงสุดข้างบนนู้นนะ กว้างมัน2.50 เมตรนะมองขึ้นไปก็ประมาณว่าขวดน้ำเอง แต่วงมันใหญ่2.50 เมตรก็กว้างกว่า กระบะรถนะ ก็รับบริจาคโยมมาบริจาคก็ได้ไป
หลังจากแวะกราบขอขมาต่อหลวงปู่สมชายแล้ว
7 ตัวแล้วนะ
เราก็ได้มาแวะ
7 ตัวแล้วโยมที่เขาบริจาคไว้
กราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
54,000 เราก็ได้ 2 ตัวหน่อยๆนะ
ซึ่งทางวัดจะจัดไว้ข้างๆ
เขาบริจาคไว้ตัวละ 54,000ตอนนั้น2
กัน
เจ้า
กับที่ขอขมาหลวงปู่สมชายค่ะ
เราก็ได้ 4 ตัว เมื่อกี้ก็ชวนคุณคำนึงแล้วก็ชวนแม่ชิว นะ ได้อีก2 ตัว ก็6 ตัวก็4 ตัว นะก็โยมใครเรามีกำลัง โอ้ เขียนผิด2 ตัว เนี่ยมันมีคุณดวงรัตน์คุณทวีศักดิ์คุณรับเองประมาณ2 ตัว8 ตัวแล้วโยมนะเมื่อกี้ท่านมานับผิดไปว่า7 ตัว8 ตัวเหลืออีก4 ตัวครบ ได้เลยหรือหลังจากนั้นก็ได้
เดี๋ยวอีกสักพักหลวงพ่อจะให้ศีลให้พรแล้วนะคะ
แล้วก็เอา ชื่อใครชื่อเรามาด้วยแล้วก็จะต้องเขียนด้วยชื่อตัว
มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
พร้อมแล้วตั้งใจพระสงฆ์จะได้อนุโมทนา
ตอนนี้เราก็ รับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมวิวด้านบนก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นมา บนชั้นบนสุดของอาคารนะคะ มาชมวิวกันค่ะ ชั้นนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ ไว้ให้ทุกท่านเข้าไป กราบไหว้เยี่ยมชมได้ค่ะ แต่เราไม่มั่นใจว่าเขาให้ถ่ายภาพได้หรือเปล่า เราไปชมวิวกันดีกว่าค่ะ นะคะ พอดีฝนตกด้วยค่ะ เวลาเดินต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมองเห็น เจดีย์ที่กำลังก่อสร้างใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราเคยไปดูตรงนู้นแล้วค่ะ ตรงที่เขากำลังก่อสร้าง กว้างใหญ่มากค่ะ นี่ก็จะเป็น จุดชมวิวนะคะ ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยเมฆหมอกค่ะ เนื่องจากฝนตกนะคะ นี่เลยค่ะ นั่นจะเป็นชั้นล่างนะคะ ตรงนั้นเราจอดรถไว้ตรงนั้นค่ะ ดูเมฆหมอกค่ะ สวยมากเลยนะคะ เรากำลังมองค่ะว่าสวนเราอยู่ตรงไหน ค่ะ ก็ขอเชิญ ทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรี แวะมากราบไหว้ขอพร หลวงปู่ที่วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ